กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้ดึงเก้านักคิดนักออกแบบชั้นนำของเมืองไทย เข้าร่วมแชร์มุมมองของผู้นำทางการออกแบบ เพื่อจุดประกายให้นักออกแบบเข้าสู่การพัฒนาเชิงธุรกิจในงาน Design Leadership Thailand สองพันสิบสาม ทางด้านกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนั้น ได้เล็งเห็นความสำคัญของการออกแบบที่มีส่วนในการพัฒนาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมในเชิงธุรกิจ ซึ่งโครงการ Design Leadership Thailand นี้ได้รับเกียรติจากนักคิดและนักออกแบบชั้นแนวหน้าของเมืองไทยหลากหลายแขนงมาเป็นวิทยากรร่วมเสวนาโดยวัตถุประสงค์ของงานก็เพื่อต้องการที่จะสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆให้กับนักออกแบบและผู้ประกอบการไทยให้ตระหนักถึงความสำคัญของการออกแบบทางธุรกิจ อีกทั้งยังสร้างทัศนคติใหม่ให้กับการทำงานในด้านการออกแบบ ที่สำคัญเป็นการนำเสนอมุมมองการทำงานออกแบบให้กับนักคิดแบบและผู้ประกอบการให้เป็นคู่คิดทางธุรกิจมากกว่าเป็นการว่าจ้างผลิต ซึ่งจะเป็นการต่อยอดให้กับการพัฒนาธุรกิจในอนาคตได้อีกด้วยทางด้านรูปแบบการจัดงานของโครงการ Design Leadership Thailand สองพันสิบสาม จะเป็นการบรรยายกึ่งเสวนาแนวใหม่เพื่อแสดงวิสัยทัศน์ เน้นการมีส่วนร่วมของผู้เข้าร่วมงานหลังการบรรยาย เพื่อหวังให้ผู้เข้าร่วมงานนั้นจะนำมาเผยแพร่ในสื่อออนไลน์สำหรับการขยายผลในวงกว้างต่อไป โดยงานครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณอนุทินวงศ์สรรคกร นักออกแบบตัวอักษรผู้คร่ำวอดในวงการกราฟิกดีไซน์มาเป็นผู้ควบคุมการจัดงานและสำคัญท่านผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดีไซน์ลีดเดอร์ชิพ Thailand ค่ะ